ก่อนที่จะไปดูสกิลนะครับ จะอธิบายหน้าต่างสกิลคร่าวๆนิดนึงนะครับ ด้านบนสุดจะเป็นชื่อสกิลแล้วก็เลเวลของสกิล ส่วนด้านขวาเนี่ยที่มีคำว่าเครื่องยนต์ก็คือจะบอกว่าสกิลเนี้ยมันมี chain skill หมายความว่าหลังจากใช้สกิลเนี้ยมันจะมีสกิลให้ใช้อีก แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นประเภทของสกิลว่าเป็นสกิลประเภทเวทมนต์หรือว่าฟิสิกส์ แล้วก็เป็น debuff หรือ buff นะครับ ส่วนถัดลงมาเนี่ยมันก็จะอธิบายสกิลคร่าวๆว่าทำ damage แล้วก็ทำงานยังไง แล้วก็ลงมาอีกเนี่ยจะบอกว่าเป็นสกิลแบบล็อกเป้า หรือไม่ล็อกเป้าแล้วก็ใช้ขนาดเคลื่อนที่ได้หรือเปล่า ส่วนทักษะเฉพาะทางด้านล่างเนี่ย ในสกิล mastery ที่เป็นเลขหนึ่งถึงสี่เนี่ย มันมันจะให้เลือก <coughs> ใช้ได้แค่สามจากในห้าแต่อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เท่าเท่าที่หาข้อมูลมา แล้วก็นอกจากไอ้สกิลตรงเลขหนึ่งกับเลขสี่แล้วถึงเลขสี่แล้วเนี่ย มันจะมีสกิลคลิกซ้ายกับคลิกขวาที่จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน ก็คือให้เลือกเราเลือกได้แค่สาม สาม choice จากในห้า choice แล้วก็ลงมาเนี่ย การใช้พลังงานจิตก็คือ mana นะครับ ส่วนเวลาหล่อก็คือเวลาไล่อย่างอย่างอันนี้มันบอกว่าโยนทันทีก็คือไล่แล้วเราเราออกเลย แล้วก็เวลาไล่ใหม่ก็คือ cooldown เนาะ จุดตัดก็คือระยะว่ามันสกิลมันระยะไกลขนาดไหน เป้าก็บอกว่าเป็นการล็อกเป้าแบบกลุ่มหรือว่าแบบเดี่ยวหรือว่าไม่ล็อกเป้า ก็หลักๆไอ้สกิลทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าต่างของสกิลอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายๆกันหมดรายละเอียด จะมีที่แตกต่างที่สำคัญเลยคือตรงทักษะทางเลือกครับ มันจะเป็นตัวหนังสือสีเหลือง แล้วก็เหมือนจะว่าเราจะเลือกได้หมดเลยสี่ สี่บรรทัด แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันอาจจะต้องเกี่ยวกับเลเวลหรือเปล่า เช่นเลเวลห้าเนี่ยอาจจะมีแค่บรรทัดเดียว แล้วก็พอเลเวลสิบได้บรรทัดที่สองมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นอกจากที่ว่ามันเป็นสกิล buff ซะส่วนใหญ่เนี่ย บางสกิลก็จะเป็นสกิลโจมตี แต่ว่ามันก็จะเป็นตัวหนังสือสีเหลืองเหมือนกัน ก็คือเหมือนเหมือนเราได้ buff ทั้งสี่บรรทัดเลยอะ่ะ ก็คือได้ได้หมด แล้วก็ส่วนใหญ่สกิลอ่าสกิล buff เนี่ยมันจะเป็นเหมือน toggle คือเหมือนแบบกดไล่ครั้งนึงแล้วมันอยู่ยาวเลย จะมีบางสกิลที่ว่ามันไล่แล้วก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ วิ หรือว่า หนึ่งนาทีอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นที่เหลือส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือน toggle ก็คือเปิดปิด แล้วก็มี cooldown นิดหน่อยแต่ว่าแบบมันเปิดได้นานอยู่แล้วอะยังไงยังไง cooldown ก็ไล่ไล่ทัน ก็จะประมาณนี้นะ
예, 예. 예, 요런, 요런 식의 이제 어, 한번
버프죠. 약간 여의봉처럼 시작되네? 저번에 된다고 말씀드렸잖아요.
예,
네.
예, 이렇게 됩니다. 예, 요거는 뭐 방금 뭔가 좀 마스코트 스프리그와 똑같 동일하게 스프리그랑 같이 이렇게 예, 예, 요, 요 정도입니다.
손오공이네.
아,
여의봉처럼.
这样
이렇게
네.
전투가 진. 그래서
벌써부터 재밌어 보인대요. 근데
어, 얘 뭐야? 잠시만요. 뭐 이런 식으로 이렇게
기술력의 인식.
이렇게 해서 보시면
이렇게 공중에서 때렸는데
差不多二十米的时候可以丢，然后 E Q 都来来了，E
嗯，它会触发这个特殊的这个。
对，啊，
嗯，对。
然后它
네.
파격세 날려달라고 하시는데 어, 그리고요, 힐 드리고
补血哦，我没有。等一下我，
我们先来
好，
准备一下。
耶，我来一下，
我们再拉怪，
对对对，然后第四呃第四个就也是
拉怪，可以范围技。
范围的。
됩니다. 드릴게요. 이렇게 진원을 이렇게 발
어. 파티원들한테 다 들어가게 되죠.
다 들어가고요. 이렇게 풍도 이렇게 하면은 다 이렇게
네.
다 표시가 됩니다. 어디에 누가 받고 있는지.
真言呢。
哦，我没有。
<laughs>